ดีครับวันนี้มาพอกันแล้วกับจ่องพากินพาแซ่บสไตล์ตะเกียงครับพี่น้อง เขามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้มีเมนู หน้ากากหมู กะเพราครับกะเพราหน้ากากหมูครับ นี่ครับหน้าตาผัดพวกกระเหลียวนอนเลยผัดพี่น้องเบิ่งครับ หมูเขาแล้วครับมาครับมากินแซ่บๆกันครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตา หน้ากากหมูผัดกะเพราครับ มาครับกินกันเลย เหนียวแล้ว ลองเบิ่งคำแรกเลยครับ ผัดแล้วใหม่ๆหนอนเป่ากันพี่น้อง ครับ แซ่บมากครับ พี่น้องอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายเด้อช่วงนี้โควิดพี่น้อง มันล้างมือ ดูครับ ช่วงนี้ก็เอาไปใช้ไปแล้วครับกักตัวครับ เอาไปใช้ไปได้ก็ หาแนวมากินตัวพี่น้องมึงนะครับ มาครับ ช่วงนี้ อยู่ก็ลำบากกินลำบากครับ จักสิเฮ็ดจั่งใด ของก็แพงครับ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อมาครับกินแซ่บๆกันนี่แหละครับ บ่ต้องคิดหลายครับมาครับ ปีนี้ถือว่าวิกฤตแฮงครับพี่น้องเนาะ แต่จังไดก็สู้ๆไปนำกันนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ กะเพราหน้ากากหมู เดี๋ยวจุดยอดแล้วกันนะพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งหนังเน้นๆครับ ครับ จะหมักจำค่ำพี่น้อง สุดยอดเลยครับ น้องถึงว่าเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดกินมึงได้พี่น้อง ครับ เยี่ยมครับพี่น้องแซ่บดี มีลงมือเองครับบ่ได้ให้แม่บ้านไม่ได้ครับ ลงมือเองครับ บ่ได้ให้แม่บ้านมันเฮ็ดฝีมือเจ้าของก็แซ่บกันพี่น้อง <laughs> บ่ได้ย่องเจ้าของอันนี้ครับ แซ่บอีหลีนะครับ คำหนึ่งครับพี่น้อง มาครับ แซ่บมากครับ เอาครับคลิปนี้ก็ตามนี้นะพี่น้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ